งั้นเรียวโนสุเกะก่อนจากกันก็ต้อง
เอ้ยหน้าไม่อายเลยนะเธอเนี่ย
แค่จับมือกันมาได้ยังอายอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ งั้นเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่เรื่องนั้นอะอยากได้สิ่งยืนยันชัดเจนหน่อย
งั้นเหรอ ถ้างั้นเอาแบบคูริต้าแล้วกันนะ
เอ๊ะ
一気のお嫁さんでいてください。
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心が進化するよもっともっと。そうそんなんじゃ。